เป็นประตูบานที่เราจะติดตั้งนะคะ เครื่องทาบบัตร
ประตูที่จะปิดจะติดเป็นประตูบานผลัก นะผลักเข้าผลักออก ผลักเข้าผลักออกบานนี้ก็คือ จะมีเครื่องสแกนนะครับติดเครื่องสแกน ภาพบัตรคีย์การ์ดใช่ไหม เป็นกลอนแม่เหล็ก เนี่ยกลอนแม่เหล็ก นะใส่เวลานั้นมันก็จะ ผลักเข้าได้อย่างเดียว นะผลักเข้าได้อย่างเดียวเดี๋ยว ต่อไปพี่เสกจะทำการ ยึดตู้ control แล้วก็ใส่ exit switch แล้วก็ใส่ นะ
จะเป็นกล่อง control ค่ะ
control ข้างในจะมีแบตเตอรี่ใส่แบตเตอรี่เข้าไป เดี๋ยวพี่เสกจะทำการ ยึด นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูว่าแผงวงจรข้างในจะมีอะไรอันนี้เป็นไฟ เอ ซี เข้า แล้วก็มี นั่น control เป็น โอ เอ็น ซี Exit Switch On เดี๋ยววันนี้พี่เสกจะโชว์ฝีมือในการ เครื่องทาบบัตรให้ดู นะ โอเคไปยึดได้
เป็นรางนะคะทุกคนเป็นรางที่ช่างเขา ยึด สายไฟนะคะเพื่อที่จะต่อสายไฟ เป็นรางเล็กนะคะ ซึ่งช่างเขาก็กำลังยึดอยู่ค่ะทุกคน ยึดรางใส่มุมนั้นนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นตัว แอล แซด นะคะกับหกร้อยปอนด์ที่เรายึดไว้นี่ก็จะเป็นประตูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นตู้เก็บอะไรคะ
นี่ไงเอาไอ้ หัวอ่านมาหัวอ่านบัตรมา
หัวอ่านนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตู้เก็บหัวอ่าน นี่ค่ะ อุปกรณ์ข้างในตู้อันนี้จะเป็นตู้พลาสติกใช่ไหม เป็นตู้กล่องพลาสติกนะคะทุกคน จะเป็นหัวอ่านรุ่นนี้นะคะเป็นคีย์การ์ดนะคะเครื่องทาบบัตรจากทุกคน นี่จ้าเดี๋ยวเราก็จะ ประกอบใส่ตู้นั้นนะคะ ตามอุปกรณ์ของเขาที่ได้มา นี่ก็จะวัดดูก่อนนะคะว่าเข้าตู้ได้ไหม
ไม่ถ้าเอาถ้าวัดนี้ไปปุ๊บมันไกล
อ๋อ
เวลาทาบบัตรแล้วมันไกลเนี่ยเออเราเอาเนี่ย
ไกลใช่ไหมโอเค
หนุนมา อ่าถ้ามันใกล้ขึ้นมาเนี่ย
นี่ก็เป็นการประยุกต์ใช้นะคะทุกคน
ครับ
ก็จะใกล้ขึ้นมาแล้วอันนี้คือลองก่อน นะ เรียกว่าดอก เจ ดี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือช่างอย่างหนึ่งดอก เจ ดี ค่ะ ก็กดลงไป เพื่อที่จะเปลี่ยนหัวค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ เราก็จะใส่หัว เจ ดี เข้าไป อันนี้เขาเรียกว่าหัว เจ ดี นะคะทุกคน
โอเคไม่กระแทกแล้วอันเนี้ย
ก็ สอน พี่ป๋อมนะคะใช้งาน
หมุนอันเนี้ย หมุนกระแทกอ่ะ
ลงกระแทกจ้ะ
เบาๆแบบแรงอืม
เจาะสว่านลงมาอันนี้ก็ฝึกพี่ป๋อมทำงานนะคะทุกคน ก็จะเจาะสว่านแบบนั้นนะ
อืมจอด
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยึดกับตัวประตูแล้วนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นรางสายไฟค่ะทุกคน จะเป็นร่องรางสายไฟนะคะ ไปแบบนี้เลยจ้า เพื่อให้ความสวยงามนะคะ แล้วก็เป็นรูที่ช่างเขาเจาะเนาะสองอันเพื่อจะยึดตัว power supply ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นรางที่ ช่างเขา เดินมาแบบนี้นะคะ
พอ เอียงเลย
นี่ก็จะเป็นงานที่เราติดตั้งเรียบร้อยนะคะ เริ่มจาก exit switch นะคะ อันนี้คือถ่ายจากข้างในเนาะ เวลาเราจะออกก็คือต้องกด exit switch ตรงนี้นะคะทุกคน เดินเก็บสายเรียบร้อยมานะคะ เป็นฝั่งประตูตรงนี้นะคะ ผ่านระบบที่เป็นตัว แอล แซด หกร้อยปอนด์นะคะ แล้วก็มาเก็บตู้ control ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทาบบัตรตรงนี้ถ้าเราจะเข้ามาจากข้างนอกนะคะ แล้วก็เปิดประตูเข้ามาค่ะ นี่เป็นการใช้งานจริงค่ะ
พิเศษเขาพัก
ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง HIP นะคะ ซี ไอ หนึ่งร้อย เอส นะคะ ที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะ เดินสายร้อยท่อขึ้นไปใต้ฝ้าแบบนี้นะคะ control ประตูแบบนี้ อ่านี่ก็จะเป็นประตูบานผลัก เรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นประตูนะคะ ที่เรา ดำเนินการนะคะ ติดตั้งตัวเครื่องไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ มีเขียนบอกไว้นะคะ ว่าต้องใช้บัตรทาบนะคะ ในการที่จะเข้าประตูตรงนี้นะคะ เพราะว่าไซต์งานนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่เนาะ ก็จะมีการติดระบบคีย์การ์ดสแกนลายนิ้วมือก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยสวยงามค่ะทุกคน เอาไว้ อี พี อี พี หน้านะคะ เราจะไปรีวิวการทำงานของช่างเรา นี่ก็จะเป็นประตูแบบนี้เลยจ้า